แล้วเหรออัดยังเนี่ย โอเค อัดแล้วแหละ ไป เรามาลุยกับด่านใหม่แล้วด่านท่าน้ำ เอาละ เราเกิดมาสักที่หนึ่งในด่านที่มีชื่อว่าหนองน้ำ เรากำลังจะไป สำรวจแมปก่อน ตรงนี้มีน้ำ ตรงนี้มีกล่อง กดยังปิงอยู่นะ ยังเป็นเหมือนเดิม กดผิดนะ <laughs> โอเค ทุกอย่างก็เหมือนเดิม แตกต่างกันที่แมป มันมีกี่ชั้นวะนะ มี2ชั้นเหรอ เปิดกล่องอะเปิดกล่องปุ๊บได้ตะปูนะ เราจะปูไปที่ไหนกันดีนะคนนะครับพิมพ์ YJ นะ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกันนะ ตรงนี้มี นี่โอ่งมังกรว่ะ โอ้ลูกเท่าคนเลยนะ ไม่ทราบว่า อ๋อ นี่ที่ทำพิธี ใส่หมวกคาวบอยอยู่ด้วยนะ เราไม่มีของสำหรับการใช้หนีเลยนะ ตอนนี้หีบแดงเนี่ยยังไม่ได้เปิดสักหีบเลย เราก็จะสวดมนต์กันไปกับเจ้าพ่อหนุ่มลูกเสือคนนี้นะ
อลวกาสัตุสาวุธังยามานัสสานยานาวุธังหิเมทิสวาสัพเพยขาปลายันตินะโมพุทธายะ
ไม่ใช่เดี๋ยวมันคือหมวกอะไรวะ เอาง่ายผมเรียกไปลูกเสือน้อยแล้วกัน เราจะไปกับลูกเสือน้อยติมคนนี้นะ
คักขังตลปัตตังทิสวาสัพเพยขาปลายันติสัพพสาวชิราวุธังเวสุวรรณ
แหมมี เจน3เลยเหรอ
อลวกาสัตุสาวุธังยามานัสสานยานาวุธังหิเมทิสวาสัพเพยขาปลายันตินะโมพุทธายะมะพะทนะภะ
สวดมนต์กันยาวๆนะ เอาให้เสร็จเลยดีไหม เราสวดให้เสร็จเลยก็ได้นะ
ปิยะคักขังตลปัตตังทิสวาสัพเพยขา
ทำไมจุดอื่นคนเขาไม่ทำพิธีกันเลย
เวสุวรรณสักขทาวุธัง
อันนี้ผมไม่เข้าใจนะ
สาวุธังยามานัสสาน
ทำไมคนเขาไม่ทำพิธีอะ
หิเมทิสวาสัพเพยขาปลายันตินะโมพุทธายะ
สงสัยน่าจะกำลังงงกับแมปใหม่ ว่านี่มันอะไรกัน
คักขังตลปัตตัง
โนนเจนอยู่นะ <laughs> ดูเอ้ยแมปมันน่างงจริงๆนะทุกคน เพราะว่าแมปมันน่างงอยู่นะ มันมี2ชั้นนะ เปิดหีบแดงเลย ตรงนั้นมีทูบนะ ปิ้ง จะเป็นยัน เอาไว้ใช้สำหรับการกั้นผี ก็ทิ้งไปก่อน นี่ แล้วเจอพ่อหนุ่มลูกเสือตรงนี้ เมื่อกี้เจอทูบตรงไหนวะ เห็นมันขึ้นคำว่าทูบ โอ้ว่าไปเนี่ยมันกว้างเหมือนกันนะทุกคน แล้วตรงนี้มียานะเจน ถ้าแกต้องการยา แกสามารถมาได้ เราก็เจนด้วยว่ะ ตรงนั้นอะไรอะเรือไวกิ้งอะ ไม่น่าใช่นะทุกคน เรือไวกิ้งไม่น่ามาอยู่ประเทศไทยอย่างนี้ มันงงกับแมปมากเลยอะทุกคน <laughs> มันเขาวงกตหรือเปล่า ไอ้ตรงนู้นตรงนู้นมีหีบอยู่ เดี๋ยวเราค่อยลงไปเปิด หลังจากเปิดหีบนี้เสร็จ มาแล้วนะ มาหรือเปล่า อ๋อ อยู่นู่นนะทุกคน เป็นผีเบลนะ พังกำแพงไปแล้วนะทุกคน ไป เราลงล่างกันดีกว่านะ เราจะไปเปิดหีบแดงกัน เช็ด ทำไมมันอืดอ่ะ ไม่เอาไม่เอาทำไมมันอืดจังวะตรงนั้น เอ้ยมันอืดมากเลยนะทุกคน เฮ้ยแม่ เฮ้ยมันหลายชั้นมากเลยอ่ะ มันมี3ชั้นน่ะ อ๋อเจนเจนเจน ขอทางก่อนเจนเอ้ยอย่ามาวิ่งแข่งกันดิ ไปไหนแล้ววะน่ะ โอเคน่าจะไปแล้วแหละ ไปเราจะไปเปิดกล่อง ตกไม่ได้เดี๋ยวมันมีเสียงนะ เปิดกล่องเราต้องเปิดกล่องแดงก่อนเสมอเพราะมันจะมีไอเทมให้เราใช้สำหรับการหนีง่ายขึ้น แต่สิ่งที่ผมงง ข้างล่างมันลงได้เลย มันเป็นยันนะ ขออนุญาตลงแป๊บนึงให้ลงได้วะ แต่วิ่งไม่ได้แล้ว วิ่งอย่างอืดเลย โอเค แล้วเราไม่เอาดีกว่าเรามาเปิดหีบกันดีกว่า เดินในน้ำเนี่ยมันอืดมากเลยนะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ลงน้ำกันเด็ดขาด โอเค กดผิดไปเล็กน้อยนะผีมันก็ไม่น่ามานะ โอเคนะเราได้ธูปกันแล้วนะทุกคนมีตรงไหนให้เราใช้สำหรับการสวดได้บ้างนะ ผมว่าในบ้านนี้มันอาจจะมีนะ มีก็บ้าแล้วนะ แมปมันใหญ่โตมากเลยอะ ใหญ่กว่าโรงพยาบาลเยอะเลยนะนั่นไงเราเจอแล้วนะ เราต้องเดินมาตรงนี้ข้ามสะพานนี้เพื่อลงไปหานะ ปึ๊บโอเค ก็ใส่ไปสิ รู้สึกว่าเจนจะมีการลนเล็กน้อยนะทุกคน ตอนนี้เนี่ยมีเจนล่วงไปหนึ่งแล้วนะแล้วมันมาเอาอะไรเราล่ะเฮ้ย ให้ได้เลยของใช้โจ๊กเนี่ยเราไม่มีเลยนะทุกคน ตามมาปะให้แม่งตามมาวะ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยปิงปิงปิงว่ะทุกคน <laughs> แมวโคตรวาร์ปเลยอะ เอาไงเอาไงโอ้ยวาร์ปวาร์ป วาร์ปวาร์ปสุดยอด ไปดีกว่า มันวาร์ปอะ เอ้ยได้วะทุกคนมันได้อยู่นะเมื่อกี้ไปดีกว่าวะ มันไปโอเค มันคือการลงตุ่มนะทุกคน อะไรนักหนาแล้ว ปิงอ่ะโดเซิร์ฟมันปิงอย่างนี้อ่ะโอ้โหไม่เดือวาร์ปมาก ไปดีกว่า มาไหนวะเนี่ย โอ้โหพังอย่างนี้ มัน ทำอะไรได้บ้าง โอ้โหมันว้ามากเลยอ่ะทุกคนมันเล่นไม่ได้แล้วแบบนี้ มันอยู่ที่อะไรกัน โอ้ยมันว้าบอ่ะมันว้ามาก ปิงผมเยอะเหรอ เฮ้ยทำไมปิง200เลยวะ มันเป็นเซิร์ฟของ สิงคโปร์อะไรอย่างงี้หรือเปล่านะ เปิดกล่องแดงให้เสร็จเรียบร้อย โอเคเปิดแล้วนะทุกคนได้เราได้ลูกประคำนะ มันเดินวาร์ปว่ะ <laughs> มันวาร์ปจริงๆแหละ เจอกล่องเมื่อกี้เราอยู่ท่าน้ำตรงไหนวะไอ้ที่มันจะอยู่ใกล้ๆเรือไวกิ้งใช่ไหม เหมือนเราจะเห็นยาอยู่จุดหนึ่งนะแต่มันน่าจะมีคนใช้แล้วหรือเปล่าแต่นี่มีตะปูนะทุกคน ท่าน้ำน่าจะอยู่ตรงนั้นปะ ตอนนี้เราต้องการยา เปิดมาเลยเปิดจะมีสิงหา เฮ้ยคนละอย่าง ตอนนี้สวดเสร็จไปแล้ว2จุดนะทุกคน โอเคเราต้องโยนไอเทมทิ้งไปด้วยนะ อยู่50เมตรนะทุกคนเจนอยู่นี่ สวยงาม ถอยไป พี่สวดต่อ จืบจืบจืบ ตรงนั้นมันเรือไวกิ้งจริงๆนะทุกคนดูดิ มันไม่ใช่เรือไทยอ่ะ มันไม่ใช่เรือรูปทรงไทยอ่ะ แกทำไมแกใช้ยันเปลืองอย่างนี้วะเนี่ยไอ้ตายเด้อเขาใช้ตอนผีมานะแกมาใช้ในเวลานี้นะ <laughs> สงสัยเพิ่งเคยเล่น เราได้โอ้ยได้หวายอีกแล้วนะ สวดมนต์กันดีกว่า เจิบเจิบเจิบ ตรงนั้นผีหรือคนวะนะ ลูกเสือวิ่งอยู่นั่นนะ มาลูกเสือ <laughs> ลูกเสือวิ่งลงน้ำนะ มันวิ่งอืดคนละระดับเลยนะอุ้ยมัวแต่มอง ดูดิ ผีวิ่งเร็วคน2เท่าเลย น่ากลัวสุดๆ <laughs> จุกกันเป็นบ้านผีปอบ เอาล่ะ เอาลูกเสือเราล่วงมาแล้วนะ ตาต่อไปเนี่ยอาจจะเป็นเราก็ได้นะทุกคน ผมขออนุญาตหยุดสวดและนั่งดูสถานการณ์แป๊บหนึ่ง โอเคเราจะไป ช่วยลูกเสือกันก่อน ใช่ไหมเจน เจนไปช่วยดิ อ้าวโหแม่งเจนอยู่ตรงนี้เต็มเลยฮะ ช่วยลูกเสือก่อนนั่นแหละเยี่ยมไปเลยน้ำใครไม่รู้กูขอก่อนแล้วกัน <laughs> โอเค เหมือนจะวงแตกกันสักครู่นึงนะไปเราสวดกันต่อเลย ในนี้อยู่ที่ 45% นะ เราจะสวดกันอีกสักพักหนึ่ง เช็ด ลืมดูอะ แต่เหมือนแรกๆเนี่ย จำได้ว่ามัน จะ มีเสียงเตือนที่ดีกว่านี้ไหมแบบทำให้เราจำได้นะ ปึ๊บ ไงล่ะมันมาแล้ว เราวิ่งกันเถอะ วิ่งกันเถอะ เอา โดนละหนึ่ง ไม่มาวะ โอเค ตรงนี้เป็นสี่เหลี่ยมนะทุกคน โอเควิ่งไป เราจะไปสวดมนต์กันดีกว่า เจ็บหนักอย่างงี้นะ ถ้าได้ยาสักเม็ดหนึ่งนะโอ้ยชื่นใจนะเนี่ย โอเคให้คนเขาล่อกันไปนะ จะเสร็จแล้วเพื่อนอดทนกันอีกนิดนึง 80% แล้วมั้งน่าจะ ประมาณ70จึ๊บ ใกล้เสร็จแล้วทุกคน อย่าเพิ่งตายกันนะ ปึ๊บ ใกล้ได้เวลาไฟกันแล้ว แบบนี้เนี่ยถือว่างงพอสมควรเลยนะเนี่ยมันเขาวงกตดีๆนะ โอเคเสร็จแล้วทุกคน พวกแกจะหนีหรือพวกแกจะสู้ก็ตามใจแต่ฉันขอสู้ก่อน เพราะฉันยังไม่เคยตาย ไฟสิเพื่อน อ่ะใครอยากได้ยานะ นี่ไฟอยู่แล้วเพื่อน สำหรับใครต้องการยานะ สงสัยเขาต้องการแหละ ตอนนี้ ทุกคนมารวมกันนะ เพื่อทำการไฟนะ แหม มารวมกันตรงนี้ คิว เฮ้ยต้องใส่เป็นชาวต่างชาติเล่นกันนะเนี่ย ลิม่า ลักเออใช่นะมันเขาน่าจะเป็นชาวต่างชาติกันแหละ เพราะว่าเกมมันเปิดให้เป็น Open Beta ในการอ้าว ทำไมเจนทิ้งเพื่อนอย่างนั้นล่ะ เอาเดะสู้เดะ เนี่ยโดนไปแล้วทีหนึ่งอะ โดนไปแล้วสองอะ อีกทีหนึ่งป่ะล่ะ แม่งไม่โดนว่ะ รอด้วยว่ะ รอด้วยทุกคนไอ้ มาแล้วสาม อีกทีนึงก็จะเป็นสี่มันปาข้ามของไม่ได้หรือไงวะ เฮ้ยปาได้วะ มองไม่เห็นอะผีมองไม่เห็นอะ เราก็ปิงแล้วกันนะ โดนกันหน่อยทุกคนเฮ้ยให้ตายเด้อ ช่วยด้วย เอา โดนกันไปคนละจึกสองจึก แต่ก่อนอื่นข้าพเจ้าขอหาอาวุธก่อน นี่เยี่ยมไปเลยนะ อยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่ เราต้องอยู่กันเป็นกลุ่มเข้าไว้นะเต็มเปิดกล่องเยี่ยมเลยทุกคน มาตรงนี้ ได้แล้วได้ลูกประคบ อยู่ตรงไหน ไม่นะ ติมช่วยข้าด้วย ติมข้าจะตายแล้วกันข้าหน่อย สวยงาม ผีตายฮะ เยี่ยม ตายปะ ด่านนี้ถือว่างงพอสมควรนะทุกคนเล่นครั้งแรก โอ้ my god โอเค ผีถูกกำจัดเรียบร้อยฮ่าฮ่า จบแค่นี้ก่อนแล้วกัน Goodbye เสียหาย เวล2ตอนแรกลืมกดอัด อ้าว กดมั่วๆได้ตัว นักโทษเฉยเลยนะได้สกินนักโทษนะทุกคนแต่ก็ยังไม่มีตัวนะเพิ่งเล่นได้ตาที่2โอ้ my god ยังไม่มีตัวเลย